สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมอาจารย์แป๊ะตักศิลา ในรายการโหราหาหุ้นนะครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราก็จะมาดูดาวเด่นของหุ้นนะครับ แต่ละช่วงเวลาก็มีด้วยกันหลายช่วงเวลานะครับ ก็จะมีเช้าบ่ายนะครับ แล้วก็สามรัฐดาวโจนส์นะครับ แล้วก็ทาง ฮานอยสามฮานอย แล้วก็มีมาเลลาวนะครับ เรามาดู ในช่วงเช้านะครับ ในช่วงเช้าก็จะมีห้าหมายเลขนะครับ ก็จะมีหมายเลขศูนย์ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสาม หมายเลขหก และหมายเลขเก้านะครับ เอาทั้งห้าตัวนี้นะครับ มาจับคู่มาผสมนะครับ ก็มาวินกันก็ได้ครับ ตัวเดียวตอนเช้าที่จะให้วิ่งรูดนะครับ ก็จะเป็น หมายเลขหกนะครับ ดาวศุกร์นะครับ ท่านสามารถนำไปวิ่งไปรูดได้ในช่วงเช้านะครับ ต่อมาในช่วงบ่าย ช่วงบ่ายก็จะมีด้วยกันห้าหมายเลขนะครับ ก็จะมีหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสาม หมายเลขสี่ หมายเลขหก และหมายเลขเก้านะครับ ก็เป็นห้าตัวเลขที่จะใช้ในช่วงบ่ายนะครับ ก็จะใช้ไทยบ่ายไปจนถึงอินเดียอียิปต์นะครับ ส่วนตัวเดียวที่จะให้วิ่งรูดนะครับ ก็จะเป็นดาวอังคารหมายเลขสาม จะใช้วิ่งรูดในช่วงเวลาบ่ายนะครับ ต่อมาช่วงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีก็จะเป็นช่วงเวลาของสามรัฐนะครับ อังกฤษเยอรมันรัสเซียนะครับ ก็จะมีด้วยกันห้าหมายเลข ก็จะมีหมายเลขสอง หมายเลขสาม หมายเลขสี่ หมายเลขหก และหมายเลขเจ็ดนะครับ ก็จะเป็นห้าตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาของสามรัฐนะครับ อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ส่วนตัวเดียวนะครับ ก็จะให้หมายเลขสี่ดาวพุธนะครับ ท่านสามารถนำไปวิ่งไปรูดได้ในเวลาดังกล่าวนะครับ ต่อมาช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์นะครับ ในเวลาสี่นาฬิกา ก็จะมีห้าหมายเลข ก็จะมีหมายเลขศูนย์ หมายเลขสอง หมายเลขสาม หมายเลขสี่ และหมายเลขหกนะครับ ก็จะเป็นห้าตัวเลขของดาวโจนส์นะครับ ในเวลาสี่นาฬิกา เอ่อก็จะมีตัวเดียวนะครับ ก็จะเป็นดาวพุธ ให้ท่านดาวพุธหมายเลขสี่ให้ท่านนำไปวิ่งไปรูดได้นะครับ ใช้ได้ในช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลาสี่นาฬิกานะครับ ต่อมาก็จะมาฝั่งเอเชียนะครับ ฝั่งเอเชียก็จะเป็นฮานอยนะครับ ฮานอยก็จะมีทั้งสามฮานอยนะครับ ฮานอยพิเศษก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็จะมีห้าหมายเลข ก็จะมีหมายเลขศูนย์ หมายเลขสอง หมายเลขสี่ หมายเลขห้า และหมายเลขเจ็ดนะครับ เป็นห้าตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาของฮานอยพิเศษ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับส่วนตัวเดียวนั้นก็จะเป็นดาวพุธนะครับดาวพุธหมายเลขสี่ ท่านสามารถนำไปวิ่งไปรูดได้นะครับ ต่อมา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเป็นช่วงเวลาของฮานอยปกติ ฮานอยปกติก็จะมีด้วยกันห้าหมายเลขนะครับก็จะมีหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หมายเลขสาม หมายเลขหกและหมายเลขเก้านะครับก็จะเป็นห้าตัวเลขในช่วงเวลาของฮานอยปกติ สิบเจ็ดนาฬิกา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ตัวเดียวที่จะให้วิ่งรูดในช่วงนี้ก็จะเป็นดาวจันทร์หมายเลขสองนะครับ ท่านสามารถนำไปวิ่งไปรูดได้ในช่วงนี้นะครับ ต่อมา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเป็นช่วงเวลาของฮานอย วี พี ก็จะมีห้าหมายเลขนะครับก็จะมีหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสามหมายเลขห้า หมายเลขหกและหมายเลขเก้านะครับ เป็นห้าตัวเลขในช่วงเวลาของฮานอย วี พี สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับตัวเดียวที่จะให้วิ่งรูดนะครับก็จะเป็น ดาวอังคารหมายเลขสามนะครับท่านสามารถนำไปวิ่งไปรูดนำไปจับคู่นำไป จับสามตัวสองตัวได้นะครับ ต่อมาจะเป็นมาเลมาเลนะครับก็จะเป็น สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับ ก็จะมี ห้าหมายเลขนะครับก็จะมีหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสามหมายเลขห้า หมายเลขหกและหมายเลขเก้านะครับ ก็จะเป็นหน้าตัวเลขในช่วงเวลาของมาเลนะครับ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที ตัวเดียวที่จะให้วิ่งรูดนะครับก็เป็นดาวศุกร์หมายเลขหก ท่านสามารถนำไปวิ่งไปรูดได้ในช่วงนี้นะครับ ต่อมา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเป็นช่วงเวลาของลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาก็จะมีห้าหมายเลขเช่นกันก็จะมีหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสามหมายเลขสี่ หมายเลขห้าและหมายเลขแปดนะครับ ท่านสามารถนำทั้งห้าตัวเลขนี้ไปวิ่งใน ไปจับคู่กันในช่วงเวลาของลาวพัฒนานะครับ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ส่วนตัวเดียวที่วิ่งรูดก็จะเป็นดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่งนะครับท่านสามารถนำไปใช้วิ่งรูดได้ในช่วงเวลา นี้นะครับ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีหรือลาวพัฒนานะครับ ก็จบนะครับ ของเป็นของวันพุธที่เจ็ดธันวาคมนะครับ ท่านที่สนใจนะครับที่จะเรียนหา ดาวเด่นประจำวัน กับผมนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่สถาบันตักกศิลาโหรานะครับตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ เราก็จะมีวิชาทางด้านโหราศาสตร์หลายแขนงนะครับ ท่านสามารถติดต่อและ แอดไลน์เข้าไปได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ โอเคพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ